แล้วก็คือฮากันทีเดียวนะครับต่อไปนี้ชาวญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปญี่ปุ่นถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้ออาหารที่แบบว่าทานด่วนรวดเร็วและเตรียมไปต่อแล้วก็คุณเตรียมควักอีกไม่ต่ำกว่า 60% อย่างแน่นอนนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ไหนๆพูดถึงเรื่องของนั้นไปแล้วเนาะ เรื่องของญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วก็ผมก็ตั้งคำถามท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่าหลังญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยท่านผู้ชมเลือกจะไปประเทศไหนมากกว่ากันนับจากนี้จนถึงสิ้นปีนะครับส่งมาเลยนะฮะเพราะผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ญี่ปุ่นกันครับ แล้วก็คือฮากันทีเดียวนะครับต่อไปนี้ชาวญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปญี่ปุ่นถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้ออาหารที่แบบว่าทานด่วนรวดเร็วและเตรียมไปต่อแล้วก็คุณเตรียมควักอีกไม่ต่ำกว่า 60% อย่างแน่นอนนะครับ เป็นข่าวที่ออกมาเช้าวันนี้นะฮะสำหรับเรื่องราวของอาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะคุมต้นทุนต่อไปได้บริหารจัดการต้นทุนแบบชนิดที่เข้มและข้นสุดๆแล้วก็เอาไม่อยู่ และในที่สุดเนี่ยนะครับบริษัทที่มีชื่อว่า McDonald's นะครับท่านผู้ชมทราบดีถูกไหมฮะ McDonald's เนี่ยก็เป็นเครือข่ายร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยแต่คราวนี้เป็น McDonald's ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะได้ประกาศปรับขึ้นราคาขาย 60% เฉลี่ยทุกเมนูของ McDonald's ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น มีผลเมื่อไหร่ 30 กันยายนนี้เป็นต้นไปครับคือสิ้นเดือนเงินเดือนออกปั๊บเนี่ยคนญี่ปุ่นจ่ายแมคโดนัลล์ขึ้นมา 60% ทันทีนะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับเอาคลาสสิกที่สุดถือว่าเป็นเมนูที่เรียกกันว่าเมนูพื้นๆเลยของแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นที่จะมีราคาขายใหม่ในวันที่ 30 กันยายนนี้นะฮะก็คือ Big Mac Big Mac เนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับจะอยู่ที่390 เยนนะครับวันนี้ผมเอา 0.26 คูณนะฮะ101 บาทต่อชิ้น หรือว่า101นะครับแต่ปรากฏว่า 30 กันยายน Big Mac จะขึ้นอีก 2 เหรียญจะขึ้นอีกนะฮะเป็น 410 เยน จากเท่าไหร่ฮะ390 ขึ้นเป็น 410 เยน นะครับแล้วก็คือขึ้นมาเป็นราคาขายแบบ US ดอลลาร์ Big Mac จะเป็น2เหรียญ85 เซนต์นั่นก็หมายความว่าจากเดิมที่เคยขาย101 บาทจะขึ้นมาเป็น107 บาทพูดง่ายๆว่าขึ้นประมาณสัก 6-7 บาท สำหรับแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นนะครับ และที่สำคัญนี่นะครับถ้ามองออกมาเป็นราคาเฉลี่ยเมื่อสักครู่คือเป็นสัดส่วนหรือร้อยละนะฮะก็คือราคาแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นจะขึ้น 60% เนี่ยถ้าเป็นตัวราคาเฉลี่ยทุกเมนูนี่นะครับขั้นต่ำจะขึ้น 10 เยนสูงสุดจะขึ้นถึง 30 เยนเฉลี่ยในแต่ละเมนูที่แตกต่างกันออกไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับตามต่อมาจากแมคโดนัลล์ก็คือมิสเตอร์โดนัทมิสเตอร์โดนัทเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์มิสเตอร์โดนัทหรือว่าขายพวกขนมโดนัทที่ชื่อดังเนี่ยนะฮะแต่เป็นมิสเตอร์โดนัทในญี่ปุ่นก็ประกาศเหมือนกันครับขึ้นราคาขายโดนัทเนี่ยนะครับในประเทศญี่ปุ่นขึ้นราคาขายปลีกอีก 7.4% ไม่ได้บอกครับว่าเฉลี่ยแล้วจะขึ้นแต่ละเมนูเนี่ยเป็นกี่เยนแต่ว่าขึ้น 7.4% นี่ผลเมื่อไหร่โอ้ช้าหน่อยฮะ25 พฤศจิกายนก็เป็นว่าแน่นอนครับนี่คือ2ฟาสต์ฟู้ดที่ต่อไปนี้ใครไปที่นั่นอย่าตกใจไปว่าทำไมเขาขึ้นราคานะฮะเหตุผลที่ทางแมคโดนัลด์ในญี่ปุ่นนั้นบอกมาก็ชัดครับมันเป็นเหตุผลร่วมโลกเลยก็คือ 1 วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแมคโดนัลด์เพิ่มขึ้นทุกตัว แม้จะมีการบริหารจัดการล็อกราคาวัตถุดิบเอาไว้ล่วงหน้าแต่สถานการณ์คาดการณ์ยากลำบากมากนับตั้งแต่ความผันผวนของราคาวัตถุดิบในตลาดโลกที่เกิดขึ้นจากสงครามรัสเซียกับยูเครนแล้วก็มีมาตรการของต่างชาติโลกตะวันตกที่เข้าไปทำการต่อต้านกับสิ่งกระทำที่ไม่ถูกซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ชาวยูเครนต้องเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นวัตถุดิบนี่มัน ต้านทานแล้วเกินต้านทานที่จะมีการควบคุมและบริหารจัดการต้นทุน2คืออะไรทราบไหมฮะใครทายถูกบ้าง ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น เยนเทียบญี่ปุ่นอ่อนค่าลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งแล้วครั้งเล่าในรอบ 24 ปี และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไปลงมาเท่าไหร่ 145 เยนต่อดอลลาร์จนทำให้อะไรทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังผู้ว่าแบงก์ชาติของญี่ปุ่นแถลงข่าวจับมือร่วมกันบอกเข้าแทรกแซงเงินเยนต่อดอลลาร์สหรัฐอย่างเป็นทางการในรอบเท่าไหร่ ในรอบเท่าไหร่จำได้ไหมไปดูกันเอาเองเพราะว่าคลิปคุยกับบัญชาทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั้นตอนนี้เนี่ยครับผู้ประกอบการในญี่ปุ่นเนี่ยเจอ2เด้งอย่างนี้ฮะคือวัตถุดิบทางด้านสายอาหารที่มีราคาแพงมากแม้ว่าตอนนี้สงครามจะไม่มีการเพิ่มบริเวณที่เสียหายอะไรกันออกไปหรือกระทบมากขึ้นกว่าเดิม2คือค่าเงินเยนครับยิ่งเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐและที่สำคัญยิ่งเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับข้องแฟรนไชส์หรือการขยายธุรกิจแบรนด์จากโลกตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยิ่งหนักฮะเพราะฉะนั้น2ปัจจัยขณะนี้จะทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตของชาวญี่ปุ่นหรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่ไปซื้อหาทุกสิ่งทุกอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคุณเจอขึ้นราคาหมดนะฮะและนี่ก็บอกท่านผู้ชมสำหรับที่จะเดินทางไปในญี่ปุ่นซึ่งเมื่อสักครู่ที่เราตั้งคำถามใช่ไหมครับว่าตกลงแล้วเนี่ยอีก3เดือนข้างหน้าจนถึงสิ้นปีเนี่ยถ้าเลือกไปได้ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ท่านผู้ชมจะเลือกประเทศไหนนะใครเลือกญี่ปุ่นก็ส่งมานะครับใครเลือกเกาหลีใต้ก็ส่งมานะฮะ คุณก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะหาตั๋วในสายการบินอะไรก็แล้วแต่ นี่ได้ยินมาแล้วนะฮะขนาดชั้นประหยัดเนี่ยนะราคาไปกลับเท่ากับซื้อ economy ตอนก่อนเกิดโควิดเหลือเชื่อนะฮะ2โรงแรมเป็นไงฮะโอ้โหตอนนี้เล่นจองกันไกลข้ามไปถึงซัมเมอร์ปีที่แล้วด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 75% 3อะไรฮะเนี่ยนะถ้าเมืองไทยเรียกข้าวยาปลาปิ้งถ้าเป็นต่างประเทศก็เรียกอะไรฟาสต์ฟู้ดหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นแมคโดนัลล์เนี่ยขึ้น 60% เนี่ยนะครับแล้วมีผลศุกร์นี้ด้วยไม่ต้องรอถึงพฤศจิกเหมือนอย่างมิสเตอร์โดนัทเนี่ยขึ้น 7.4% และมีผล 25 พฤศจิกายนทั้งหมดทั้งมวลนี่มันมาจากอะไรครับปีนี้คือปีแห่งเงินเฟ้อชนิดที่ปฏิเสธไม่ได้ และถ้ามาถึงนาทีนี้จะเห็นได้เลยชัดว่าเงินเฟ้อทั้งผู้ผลิตสินค้า เงินเฟ้อทั้งอะไรฮะราคาของอาหารผู้บริโภคที่แห่ไปซื้อ เงินเฟ้อจากอะไรครับ เพราะค่าเงินที่อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆ ส่งผลให้ต้นทุนผู้ประกอบการเพิ่มขึ้น ก็เป็นเงินเฟ้อทางฝั่งผู้ผลิต และมันก็สะท้อนกลับมาที่อะไรเงินเฟ้อของผู้บริโภคที่คุณต้องเข้าไปซื้อสินค้าในราคาที่มีราคาแพงมากยิ่งขึ้น Triple inflation เกิดขึ้นจนได้นะครับ นี่แหละครับถึงได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องตามเกี่ยวกับกลไกของทางด้านเศรษฐกิจกลไกเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยกลไกเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกลไกเกี่ยวกับเรื่องของภาวะของเศรษฐกิจที่กำลังเข้าสู่เรื่องของการถดถอยและอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะตามมาเยอะแยะมากมายนะครับนั้นอย่าลืมฮะกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง YouTube BTimes ด้วยนะฮะ